เหนื่อย
ท้อไหมท้อไหม
ไม่ท้อ
ทำไมไม่ท้ออ่ะ
ไม่ใช่ลิงไม่ใช่ลิง
ไม่ใช่ลิงไม่ใช่ลิงก็เลยไม่ท้อ
ได้
นะคะ โอเคในวันนี้ถ้าเขามาแล้วเนี่ยถ้าเราไม่ได้ใช้งานเขามันแปลกไปไหม
แปลก
ก็แปลกไปใช่ไหมคะก็อยากจะบอกว่าเมื่อก่อนคุณนกเป็นคนที่ดื้อนะคะเป็นคนที่ดื้อดื้อในที่นี้ก็คือความคิดตัวเองก็เป็นใหญ่นะคะความคิดตัวเองนี่ใหญ่ที่สุดแล้วก็จะไม่ค่อยฟังใคร นะคะฟังคุณนกดีๆนะคะเดี๋ยวถ้าเราฟังดีๆแล้วเราจะมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตจริงๆนะคะ คุณนกเป็นคนที่ดื้อดื้อในที่นี้ก็คือ ดื้อไม่ค่อยอยากเรียนรู้พวกเราอยากเรียนรู้หรือไม่อยากเรียนรู้
แรกๆไม่อยากตอนนี้อยาก
แน่นะแน่นะแน่นะนะคะไม่อยากเรียนรู้แล้วเราคุณนกก็เป็นคนที่ไม่อยากทำตาม นะคะไม่อยากทำอะไรเลย นะวันนี้มีใครที่ เคยทำธุรกิจเครือข่ายแล้วไม่ประสบความสำเร็จยกมือขึ้น อุ้ยมาเยอะจัง ไม่เคยสำเร็จเลยใช่ไหมอยากรู้ไหมว่าวิธีที่มันประสบความสำเร็จจริงๆมันเป็นยังไง แล้วพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ววันนี้เราจะรู้จริงๆว่าเฮ้ยมนุษย์เงินเดือนเดือนละ7 ล้านมันเป็นยังไงพร้อมหรือเปล่า ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้กับคุณเล็ก ระพีพัฒน์เลยค่ะ
มีอีกหน่อยหนึ่ง
ถึงว่าทำไมวะ ไม่อยากคุยกับคนเมา
ไม่เมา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 
มาเลย เพราะเขาบอกว่าคนเมาส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ตั้งสติเท่าไหร่ เอาฮาไว้ก่อนใช่ไหมใช่ สมกับ15 15วิชาการไม่ค่อยเอาเท่าไหร่ เอามากเกินไปเปล่า
เอา
โอเคนะครับก็พอดีนะครับได้ เรียกว่า อยากมา
อยากให้มาด้วย
<laughs> เห็นปลากองมาก็เลยอยากมา <laughs> นะครับก็ไม่ได้เจอกัน หลายเพลาแล้วนะครับสำหรับ15 15ก็มีโอกาสคุยกับพี่เสกนะครับพี่เสกก็เลยบอกว่า ถ้าพรุ่งนี้สะดวกช่วง9 โมงเช้า ผมบอกว่าสะดวก9 โมงเช้า ที่จะมาคุยในเรื่องของแนวคิดในการทำธุรกิจ ให้ประสบความสำเร็จแล้วกัน นะครับเพราะว่าถ้าพูดตอนนี้มันก็ทำให้หลายคนเนี่ยรู้สึก
ทางนี่9 โมงเช้า
เมื่อไหร่มึงจะเลิกพูดสักทีกูจะกิน โอเคไหม
เดี๋ยวพรุ่งนี้แก
นะครับ
อยู่ต่อเพราะว่าเขาจัด
แล้วผมเองก็ไม่ค่อยที่จะอะไรมากมายนะครับเนื่องจากว่า
OVP ที่เพชรบุรีตอนบ่าย อยู่ไหมพี่
ณปัจจุบันนี้นะก็ถือว่าผ่านเรื่องราวต่างๆเกี่ยวเรื่องของความล้มเหลวในเครือข่าย
พี่เล็กจัด OTP ที่เพชร
มาเยอะพอสมควรแล้ว
ถ้ายาว
นะครับจนถึงจุดนี้
เช้ามันนี่อ่อนละมั้งแต่บ่ายไปนู่น
อะไรก็ตามแต่ที่เป็นปัญหาของเราทั้งหมดใน 15-15 เนี่ย นะครับถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้ลงมาคุกคีมากเท่าไหร่แต่เราก็จับตามองตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้
อืม
นะครับแล้วก็รู้ว่าสิ่งที่เป็นข้อเด่นของเรา 15-15 คืออะไร และมีอะไรที่ 15-15 จะต้องเพิ่มเติมขึ้นมาบ้าง เพื่อเป้าหมายที่แต่ละคนตั้งไว้นะครับเอาเป็นว่าวันนี้ตอนนี้ผมอาจจะพูดเพราะนะ แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ช่วง 9 โมงเช้านะครับเผอิญได้มีโอกาสไป ถูกรับเชิญให้ไปแก้ปัญหา ของทีมหลายทีมละ3 ทีม นะครับผมไม่เรียกว่าการแก้ปัญหาแล้วกันผมเรียกว่าไปสังคายนา นะครับ3 ทีมมาแล้ว แล้วก็ได้ผลอย่างดีครับ เลิกเลยก็มี แล้วก็กลับมาทำใหม่แบบตั้งใจแล้วก็สำเร็จเลยก็มี ซึ่งผมไม่ค่อยชอบเสียเวลา โอเคไหมแล้วผมก็เชื่อว่าพวกเราเองเนี่ยก็ไม่ค่อยชอบเสียเวลาใช่หรือไม่ใช่
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
15-15นี่ขยันไหม
ขยัน
ขยันทำอะไร
ไล่
กูเห็นแต่ละคนไลฟ์ แต่ก็ดีนะชอบฟัง รู้เลยว่าอ๋อเดี๋ยวนี้เวลาไลฟ์เขาไลฟ์กันอย่างนี้เองเหรอวะ ก็เอาง่ายเข้าไว้ใช่ไหมใช่
ใช่
นะครับก็การที่ฝึกตัวเองนะครับให้ตัวเองเนี่ยมีโอกาสที่จะพูดแล้วไม่ต้องสนใจว่าใครจะฟังเราหรือไม่สนใครจะฟังหรือไม่ฟังไม่ต้องสนใจเรื่องของออนไลน์เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว สักวันหนึ่งเดี๋ยวมันต้องมีคนตั้งใจฟังเราเข้าสักวันหนึ่งแหละ
ใช่
ถ้าเราพูดรู้เรื่อง แสดงว่าตอนที่เราพูดแล้วคนยังไม่ฟังแสดงว่าเรายัง
ไม่รู้เรื่อง
มันเป็นเรื่องธรรมชาติ ผมเองนะครับเป็นคนหนึ่งนะที่ เป็นลูกศิษย์ของครูเสก นะครับตั้งแต่แรก แล้วเมื่อก่อนผมก็เหมือนพวกเรานะครับผมก็พูดไม่รู้เรื่อง ไอตอนพูดกันอย่างเงี้ยตัวต่อตัวตัวต่อตัวเนี่ยรู้เรื่องดีไหม รู้เรื่องเพราะมันถามกันได้
ใช่
นะครับแต่เวลาเมื่อกี้นี่คุยกับคุณนกผมบอกว่า15-15นั้นเก่งมากเรื่องวิชาการ เรื่องสินค้าเหรอกูคล่องเป๊ะทุกตัวแผนเหรอพูดได้หมดทุกคน แต่สิ่งที่ขาดไปคือ ลงมือทำงาน อันนี้ตอนกลางคืนอันนี้ตอนกลางคืน แต่ถ้าเกิดพรุ่งนี้จะเปลี่ยนเป็นคำว่าสารแหน่
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ มีสิ่งดีๆมาแนะนำนะคะ
โอเคนะ
ฟังนะคะฟังให้จบนะคะ
พรุ่งนี้จะต้องพูดตรงพวกเราต้องรับได้นะ ได้ไหม รับได้เพื่อเอาไปปรับปรุงและแก้ไขเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ มันไม่มีใครหรอกที่จะมาพูด
เป็นการแบ่งปันจากผู้นำเงินล้านของเรานะคะ
ให้เรารู้สึกไม่ดี แล้วทำให้แต่ละคนเกลียดหน้าเรา
ใช่
ไม่ใช่อย่างนั้น แต่เรายอมให้เกลียดหน้าเรา ถ้าผลลัพธ์ตัวเองจะดีขึ้นกว่าเก่า จริงไม่จริง ไปเที่ยวยุโรปกันมา8 วันเนี่ยไป2 คนกับก๊อฟในที่นี้นะ รู้สึกเหงาเหงายังไงก็ไม่รู้ มันไม่มีพวก15 15ไปสักคนไง แต่ให้อภัยรอบเดียว ดังนั้นต่อไปนี้ไม่ว่าบริษัทเราจะจัดสัมมนาที่ประเทศอะไร หรือประเทศจังหวัดไหน จะต้องมีคนของ15 15เป็นตัวแทน ถ้าต่อไปนี้นะถ้าเกิดว่ามีการจัดสัมมนาแล้วไม่มี15 15นะกูว่าล้มดีกว่า เปล่าล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นเพราะเราคิดว่าการสร้างทีมหรือการสร้างองค์กรเนี่ยพวกเราว่าดีหรือไม่ดี ดีเพราะเราเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรใช่หรือไม่ใช่ แต่มันจะดีกว่าถ้าทุกคนในทีมมีแต่ความสามัคคีกัน ผมจำได้ว่าผมมา15 15น่ะครั้งแล้วครั้งเล่าตอนกลางคืนนะ บางคนบางรุ่นก็มากกว่านี้ตอนที่ไปกาญจนบุรีมากกว่านี้ นะครับ แล้วมันก็หายหัวไปหมดแล้ว อ่ะแต่ในขณะที่มีคนเก่าหายไปแต่มีคนใหม่เติมเข้ามา เปรียบเสมือนกับน้ำถ้าเกิดวันนี้ น้ำเราเป็นน้ำนิ่งๆเป็นน้ำขังแสดงว่ามันจะกลายเป็นน้ำเน่า ใช่หรือไม่ใช่ ดังนั้นน้ำเก่าๆที่มันเน่าก็ไปแล้วน้ำใสๆน้ำใหม่ก็มาทดแทนน้ำเก่า คือวันนี้จะบอกว่า15 15จำลองภาพของ The Pink เก่ามาเลย The Pink เนี่ย เชื่อไหมวันแรกที่ผมตั้งขึ้นมาเนี่ยณตอนนี้มีผมคนเดียวที่เหลืออยู่นะ มีผมคนเดียวที่เหลืออยู่นะอาจารย์เสกก็ยังไม่ได้เป็นผู้ร่วมก่อตั้งกับผมนะก๊อฟก็ไม่ได้ร่วมก่อตั้งกับผมนะ ไอคนที่ร่วมก่อตั้งกับผมนะมันไปหายเงียบไปหมดแล้วเหลือกูคนเดียวตั้งแต่วันแรกเหลือจนถึงวันนี้แต่ เก่าไปใหม่ก็มาเก่าไปใหม่ก็มา มันอยู่ที่ตัวเราเนี่ยมีเจตนาจะสร้างทีมเพื่ออะไร วันนี้ผมไม่ได้มาสร้างทีมเดอะพิงค์เพื่อตัวเอง เพราะตัวเองเนี่ยมีเงินเอาง่ายๆว่ามีเงินจน ไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไรแล้วแล้วกัน แต่วันนี้เรารู้ดีว่าเราสร้างทีมเพราะทีมสามารถเป็นที่พึ่งของสมาชิกในทีมได้ เท่านี้ธุรกิจเครือข่ายมันมีทีม เอาไว้เติมซึ่งกันและกัน มันไม่มีใครหรอกที่เก่งทุกเรื่องใช่หรือไม่ใช่ แต่ถ้าเอาความเก่งของคนแต่ละเรื่องมารวมกันมันก็เก่งทุกเรื่องจนได้ จริงไหมจริง นะครับดังนั้นเนี่ยหลักในการสร้างทีมคือต้อง ยอมรับความแตกต่างของกันและกัน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพูดกันเรื่องความน้อยใจ นะ มีคำคำหนึ่งที่ผมอยากให้ข้อคิดก่อนไปนอน ในวันที่เราคิดว่าเราไม่ได้อะไร จงย้อนกลับไปวันแรกว่าเราได้อะไรกันมาบ้างแล้ว วันนี้หลายคนที่เป็นคนเก่า ตอนที่เริ่มก่อตั้ง 15 15 กับคุณนกกับครูเสกเนี่ย มีกันไม่กี่คน ใช่หรือไม่ใช่ มีกันไม่กี่คนมีกัน8 คน 8 คนเนี่ย
เหลือกี่คน
ก็ร่วมกันก่อตั้งกันมา8 คนเนี่ยร่วมก่อตั้งกันมาแล้วช่วงเวลาที่เริ่มก่อตั้งกันมาเนี่ยสนิทกันไหม สนิทได้รับการดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันถามสารทุกข์สุขดิบซึ่งกันและกันตลอดมาใช่หรือไม่ใช่ แต่ทีมมันต้องมีคนเพิ่มไหม พอทีมมันมีคนเพิ่มแล้วเราจะเอาเวลาทั้งหมดไปอยู่กับ8 คนเก่าอย่างเดียวมันจะไปได้ไหม ดังนั้นเราก็ต้องเอาเวลา7 วันเวลาไปให้คนใหม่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 บ้างมันถึงจะยุติธรรมซึ่งกันและกันใช่ไม่ใช่ กูอยู่กันมา8 คนอ่ะมันอยู่เป็นปีแล้วมึงจะอยู่อะไรกันนักหนาวะ แต่บางคนเนี่ยอุ้ยพอมีคนใหม่มาแล้วเอาเวลาไปอยู่กับคนใหม่บ้างไหนคนเก่าใช่สิมีคนใหม่แล้วลืมกูเลย อันนี้ sample พวกนี้ของจริง วันนี้ผมพูดเรื่องนี้ผมพูดได้ทุกทีมเพราะทุกทีมมีเรื่องนี้หมดเลย ไม่ใช่เฉพาะ15 15นะทุกทีมตั้งแต่ปลายปีที่แล้วจนถึงตอนนี้ ที่ผมได้มีโอกาสถูกเชิญไป เรื่องไปสังคายนาแก้ปัญหาในทีมแต่ละทีมที่ตั้งขึ้นมาใหม่เลยมันมีเรื่องนี้หมดเลยนอยที่น้อยใจ ทำไม upline ไม่ทำใจฉันบ้างทำไมเอาใจแต่คนใหม่คนเก่าอย่างฉันมันไม่มีผลงานแล้วหรือไงอะไรประมาณนี้ คือกูเจอแบบนี้ทุกวัน แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาคุยกันว่าเราจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้ยังไงจริงไหมจริงครับ โอเคขอเปิดงานครับขอบคุณครับ
เดี๋ยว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 ยังไม่พอยังไม่พอคุณเสกมีรางวัล
ไม่ได้รางวัล
ของขวัญ คุณเสกก็มีอะไรจะกล่าวให้กับ ผู้นำองค์กรแล้วก็เลขานะคะที่ท่าน รักจริงๆนะ
อันนี้คุณครูของเรานะคะโปรเจกต์ 1515 นะคะผู้ก่อตั้งคุณครูเสกสรรสมัครวงศ์พาณิชย์ค่ะ
รักตลอดระยะเวลาที่ไม่รู้อะเพราะมาทันตอนที่วัดตะพิ นะคะแต่ก็รู้ว่าแกรักผู้นำนะคะผู้นำของเราแล้วก็ท่านเลขาเนี่ยมากๆนะคะก็คือจะไม่ยอมให้ใครเนี่ยว่าร้ายกับองค์กรหรือว่าร้ายกับผู้นำแล้วก็เลขาของท่านเลยนะคะวันนี้ก็อยากจะ นะคะเดี๋ยวน้ำตาไหล นะคะก็อยากให้แกกล่าวแล้วก็แกก็จะมีของขวัญแต่ก่อนที่กล่าวนะคะก็จะมีกล่าวก่อนแล้วค่อยให้ของขวัญแล้วกันนะคะขอเชิญคุณเสกสรรสมัครวงศ์พาณิชย์ค่ะ
โอเคขอบคุณคุณนกครับแล้วก็สวัสดีอย่างเป็นทางการกับพวกเราทุกๆคนนะครับวันนี้ต้องบอกว่า ผมมีวันนี้ได้ เพราะมีผู้แนะนำขอเสียงปรบมือให้กับผู้แนะนำผมครับคุณเล็กระพีพัฒน์อินทมา รักมากที่สุด ในครอบครัวหรือในความเป็นจริงของชีวิตมีพ่อมีแม่ให้ชีวิตเรามา แต่โชคร้ายที่พ่อกับแม่ไม่ได้เป็นนักธุรกิจ พ่อกับแม่ไม่สามารถที่จะทำให้เราเนี่ย
อย่า
เป็นคนรวยได้ ต้องพูดอย่างนี้เลยว่าพ่อกับแม่ไม่สามารถทำให้เราเป็นคนรวยได้ พ่อกับแม่ มีเพียงแค่ วิชาให้กับเรา ให้ความรู้กับเราส่งเราเรียนจบมัธยมปลายปริญญาตรี ได้ แต่วิชาชีวิตพ่อกับแม่นำทางผมไม่ได้เพราะพ่อ เป็นลูกจ้าง แม่เป็นแม่บ้าน พ่อก็จะบอกได้แค่อย่างเดียวว่า ตั้งใจเรียนนะลูกจะได้เป็นเจ้าคนนายคน กูทำมาตั้งแต่ AIA กูยังเป็นขี้ข้าเขาอยู่เลย จนมาถึงปัจจุบันผมมีชีวิตที่ดีขึ้นได้เพราะมีผู้ชายคนนี้ที่ชื่อระพีพัฒน์อินทมาศครับ ตอนบ่ายใครที่อยู่ในห้องจะได้ยินที่ผมบอกว่า ตาเล็กกันแล้ว เฮ้ย กูเก่งกว่าตาเล็กเยอะแยะ ตาเล็กเป็นไงบรรยายแล้วทำไม บรรยายแผนแล้วทำไม
ไปต่อไม่ได้
พูดยาวยืดเยื้อ พูดแผนแล้วทำไมล่ม คำเดียวล่มถามว่าจริงไหม
จริงครับ
ที่ไหน
ที่บ้านฉางจังหวัดระยอง
บ้านฉางพาเลทตรงกันไหม นั่นแปลว่าถ้าใครบรรยายแผนได้ คุณ เก่งกว่าคุณเล็กตั้งหลายเท่า จริงไหม อีวันเริ่มต้นถ้าคุณว่าวันนี้คุณไม่เก่ง คนนี้ เฮ้ย ต้องทำไมถ้าแบบบ้านๆนะคนนี้เหรอ นี่ต้องแบบนี้ นี่เลยเพราะเนี้ยบรรยายแผนก็ล่มแต่จนถึงปัจจุบันตอนนี้ถามว่า
2 ทุ่ม 4 ทุ่ม 2010
ไอ้สิ่งที่เขาทำมาวันโน้นเนี่ยมันส่งผลให้เขามาเป็นวันนี้ใช่หรือไม่
ใช่
วันที่มีรายได้หลักร้อยอันเนี้ยไม่ใช่ผมมาบอกคุณ คุณเล็กอะบอกผม ถ้าขึ้นไปหลักหมื่นได้ หลักแสนน่ะไม่ยาก หลักแสนน่ะไม่ยาก ทำไมก็ทำหลักหมื่นหลายๆครั้งสิ เดี๋ยวมันก็ได้แสน แต่ถ้าเกิดพอได้แสนปุ๊บอุ้ยหลักล้านโคตรง่ายเพราะทำไม ก็ทำหลักแสนไปหลายๆครั้งนี่ เดี๋ยวมันก็ได้ล้านแล้วผมก็เชื่อเขาผมก็ทำแบบ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ทำอย่างนี้ใช่ไหมได้แสน ทำแบบนี้แหละได้ล้านแล้วปัจจุบันตอนนี้สรรพากรเรียกแล้ว ทำไมรายได้เกิน ดีไหม
ดี
รายได้เกินแปลว่ารายได้เยอะหรือน้อย
เยอะ
อยากได้ไหม แต่ไม่ต้องให้สรรพากรเรียก โอเควันนี้ก็ถือว่าเป็น นิมิตหมายเป็นมงคลฤกษ์ที่คุณเล็กนะครับเห็นพวกเรามาตั้งแต่กำเนิดเกิดขึ้นของโปรเจกต์15 8 คน จาก 8 วันนี้เหลือ 3 3มันก็ขยายขึ้นมาเป็น 40 50 60 ต่อไปเราเป็นพันได้ไหม
ได้
จริงเหรอ จริงเหรอจริงเหรอ
เราจำได้ว่าไอ้ครั้งแรกที่เราตั้งที่ ก่อตั้งในส่วนของ The Pink เราจัดคอร์สครั้งแรก นะครับที่ The Pine Resort นะครับมีคนนะประมาณ40คนรวมพี่เลี้ยงด้วยนะ นะครับเราจัดกันมาประมาณ18รุ่น ประมาณรุ่น18เนี่ยเรามีคนประมาณ1,000 กว่าคนในการเข้าคอร์ส เฉพาะ The Pink อย่างเดียว นั่นหมายความว่า15 15มาในวันนี้เอาสมมติว่าเราลืมเหตุการณ์เก่า ที่ผ่านมา แล้ววันนี้คือวันแรกที่15 15เนี่ย เข้าแคมป์38คน ประมาณนี้ ถ้าทำแบบนี้ตลอดไปอีกสัก2 ปี มันก็ไม่แปลกถ้าจะมีคนเป็นหมื่นคนจริงไหมจริง
จริง
ขออย่างเดียว มั่นใจ ว่าพวกเราเนี่ยช่วยกันสร้างทีมได้ เหมือนกับเมื่อก่อนเนี่ยที่ผมกับพี่เสกมั่นใจว่าเราก็สร้าง The Pink ได้เช่นเดียวกัน นะครับประสบการณ์ของเราที่ผ่านมาเนี่ยมันสร้างทีมใหญ่มาแล้ว1ทีม นับภาษาอะไรกับทีมเนี้ยทำไมจะสร้างใหม่ให้ใหญ่กว่าเก่าไม่ได้
โอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาวันนี้เราภาคภูมิใจเป็นหนักหนาที่มีผู้นำรัฐนาวาของเรานะครับ วันนี้ เราอะจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าพวกเราทุกคนไม่รู้นะว่าความประสงค์จริงๆอะผมไม่ได้มีแค่เรือสำเภาลำนี้ จริงๆผมอะอยากจะได้เรือสุโขทัยมา
ไม่เอาเลย
แต่พอดีล่ม
มันล่มไปแล้ว
ก็เลยไม่เอามานะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณเล็กนะครับในฐานะที่เป็นผู้นำองค์กรของเดอะพิงค์เป็นผู้นำของทีมงานโปรเจกต์ 1515 นะครับ ขอขอบคุณที่คุณเล็กได้นำพาพวกเราได้เป็นผู้นำได้เป็นผู้นำทางให้กับพวกเราเนี่ยได้ประสบความสำเร็จในธุรกิจของแส888แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า พวกเราทุกๆคนในโปรเจกต์ 1515 ก็คงจะอยู่ในรัตนาวาลำนี้แล้วเราก็จะสำเร็จไปพร้อมๆกันขอบคุณครับ อันนี้ในส่วนของประธานองค์กรเดอะพิงค์ขาดเสียไม่ได้ครับเลขานุการขององค์กร ขอเชิญครับขอเชิญเลขาของเรา เลขาของเราเงินทองเยอะแยะมากมายไม่รู้ไปใช้อะไร นะครับวันนี้ต้องบอกว่าอย่าบีบกูแน่นกูปวดเยี่ยวอยู่ ต้องบอกว่าวันนี้นะครับ สิ่งใดก็ตามที่พวกเราทุกๆคนได้รับความสะดวกสบายต้องบอกว่าเพราะเรามี เลขาขององค์กรเดอะพิงค์ นะครับเป็นตัวอย่างที่ดีเป็นตัวอย่างที่ดีผมต้องบอกว่าคุณก๊อฟเป็นบุคคลที่ทำเพื่อคนอื่น ปกติตอนนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าคุณก๊อฟเองอ่ะไม่ต้องทำอะไรอ่ะ นอนแค่ขี้สะดืออยู่ที่บ้านก็มีตังค์ทุกๆเดือนเป็นล้าน จริงๆจริงๆอยากจะดูไหมล่ะ เดี๋ยวจะประจานให้ดูว่าจริงไหม จริงๆจริงๆเขานอนแค่สะดืออยู่ที่บ้านเขาก็รวยอยู่แล้วแต่ทำไมวันนี้ น้องก๊อฟถึงได้ทุ่มเทถึงได้มอบพลังมอบกำลังใจให้กับทีมงานทุกๆทีม วันนี้ต้องบอกว่า ไม่รู้จะให้อะไรอ่ะแต่อยากให้น้องก๊อฟรวยยิ่งขึ้นเพราะทำไมเพราะ matching bonus รออยู่ น้องก๊อฟรวยแม่มากแค่ไหน ผลต่อไปมันก็คือเรา อันนี้ไม่ใช่นางกวักแต่เป็นแมวกวักนะใครที่รู้นะสายมูต้องรู้อันนี้แมวกวัก บางคนได้ไปไม่ยอมใส่ถ่านแมวไม่ยอมกวักตังก็เลยไม่มาน้องเอ๋ยอย่าลืมใส่ถ่านนะโอเค
เดี๋ยวรู้ไหมคะว่าทำไมก๊อฟถึงรวยรู้ไหมคะ รู้ไหมคะอยากรู้ไหมคะ เพราะว่าดิฉันมีพ่อชื่อเสกสรรค่ะ ผู้ชายคนนี้นะคะบอกเลยนะคะว่าปั้น Crown Diamond มาแล้ว อยากเป็น Crown Diamond กันบ้างไหมคะ แหมเมื่อกี้คุณเล็กพูดว่าหน่อยนะคะถ้าดิฉันหน่อยหรือว่าดิฉันอยากจะอิจฉาพวกคุณทุกคนดีไหมคะ ได้ไหมคะ แต่ผู้ชายคนนี้นะไม่ว่าจะเป็นพี่เสกหรือว่าพี่เล็กนะเขาต้องการที่จะปั้นผู้นำค่ะ วันนี้เนี่ยปั้นให้เราเป็นผู้นำเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเขาก็เป็นหนึ่งใน คนหนึ่งที่พี่เสกปั้นมาที่เป็น Crown Diamond แล้ววันนี้ได้เงินล้านเนี่ยเพราะผู้ชายคนนี้แล้วก็พี่เล็กค่ะปรบมือดังๆให้กับพี่เสกค่ะ พี่เสกต้องการที่จะปั้นมนุษย์เงินล้านอีกนะคะวันนี้จงยกมือค่ะยกมือให้กับตัวเองและยกมือให้กับพี่เสกได้เห็นนะคะว่า ฉันจะเป็นคนหนึ่งที่จะเป็น Crown Diamond ใต้รหัสของคุณเสกสรรสมัครวงศ์พาณิชย์ท่านอาจารย์เสกต้องการที่จะปั้น Crown Diamond อีกภายใต้รหัสเลยค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะพี่เสกรักมากๆเลยนะคะรัก15 15ด้วยพี่น้องทุกๆคนนะคะรักคุณนกด้วยนะคะรักทุกๆคนเลยค่ะขอบคุณมากๆค่ะแล้วก็ ไม่อยากร้องไห้นะคะบอกเลยว่ารักคุณพ่อคนนี้มากๆนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะที่ทำให้ดิฉันกนกการพันชาตรีเป็น Crown Diamond มีวันนี้ได้เพราะผู้ชายคนนี้จริงๆขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณ น้องก๊อฟนะครับขอบคุณคุณเล็กและพีพัฒน์ ใครก็ตามที่อยู่ณที่นี้ถ้าคุณเป็นคนที่คุณต้องการความสำเร็จผมบอกอย่างเดียวว่าคุณมาถูกที่ถูกทางถูกเวลา อยู่อย่างเดียวคือ คุณ จะลงมือทำเมื่อไหร่ คุณจะลงมือทำเมื่อไหร่นะครับปรารถนาให้ทุกคนประสบความสำเร็จเป็นเศรษฐีของแซ่บ888สวัสดีครับ
ขอบคุณคุณพี่ทุกคนครับขอบคุณ ไหนใครจะสู้ไปกับพี่เสกครับจึ๊กจึ๊กนะใครจะสู้ไปกับพี่ เล็กครับผมและก็พี่ก๊อฟด้วยครับผม ต้องร่วมร้องเพลงนี้ด้วยกันนะครับที่ถ้าจะสู้ด้วยกันครับไม่มีอะไรได้มาง่ายๆแต่ถ้าเราใจเราสู้เราต้องได้ครับผม
โปรเจกต์15 15ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ
ไม่มี
ก็คงต้องมีสักวัน
ความฝัน
มีวัน
ต้องทน
สู้ไป
สู้ไป
ไม่นานเราคงจะได้สมใจ มุ่งมั่นทุ่มเทต่อ
ที่ใดก็จะ
ได้มา เส้นชัย
ไม่มาต้องไป
ไป หามัน รางวัล มีไว้ให้คนตั้งใจ
ว่าน้ำที่แทน
ผ่าน
พ้นไป โลกนี้ไม่มีอะไร
ได้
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 ใจ
สู้หรือเปล่า ไว้ไม่บอกมา
ไหวไหม
โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ
เราที่จะสู้ไปกับพิเศษนะครับ แล้วก็พี่เล็กแล้วก็พี่ก้องครับ ที่มา รู้ดี
ที่ใด คนเรา มันเลือกเกิดเองไม่ได้ แต่เรา เลือกได้จะเป็นเช่นไร เลือกได้จะทำตามใจด้วยตัวของเรา หลายคน เชื่อมั่นในโชคชะตา บางคน เชื่อมั่นในตัวเอง ชีวิต เราจะนนของเราเอง แพ้ชนะไม่เกรงจะสักเท่าไหร
ช่วยเราหน่อยนะ
ได้ สู้หรือเปล่า ไว้ ไม่บอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ ไม่มี
ขอบคุณครับขอบคุณครับแฟนๆและก็พี่เล็กแล้วก็
โปรเจกต์ 15 15
พี่เสกครับผมครับขอบคุณครับ
โปรเจกต์15 15โปรเจกต์15 15รวยนะจ๊ะ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะโปรเจกต์15
โปรเจกต์ 15 15 รวยนะจ๊ะรวยนะจ๊ะ
15
<laughs>
อย่าหาวอย่าหาว
ต้องจัดครับน้องเราขึ้นรถไปแล้วด้วยอ่ะตอนนี้
อันนี้ทีมปังรีมีเงินล้านนะคะ น
ได้ครับี่ได้ครับ
ชมหน้าทีมปังรีมีเงินล้านค่ะ
ลองเอามดหมดน้ำ เอามดไม่ใช่มดตกน้ำ
สักครู่นะครับสักครู่ครับ
เดี๋ยวฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะขอบคุณที่เข้ามาร่วมแจมร่วมฟังนะคะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะสู่โปรเจกต์15 15นะคะมีอะไรติดต่อหลังไมค์ได้เลยนะคะวันนี้ถ้าคุณอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะ วันนี้โปรเจกต์เรายินดีต้อนรับทุกคนนะคะที่อยากมีรายได้อีกหนึ่งช่องทางมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะวันนี้ของเราต้องบอกว่าสุดยอดมากๆตอนนี้นะคะทีมปานบุรีมีเงินล้านยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะสำหรับค่ำคืนนี้ขอจบการไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ